กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่าน วันนี้กระผมผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ในนามฮิมุระไทเคนชิน โค้ชแจ็คกี้ และซามูไรไทบ้านเพจร้านไทเคนชินก็มีงานกระบี่ limited rare item หนึ่งเดียวในโลกที่ไม่เหมือนใครมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่คือกระบี่พระราชทานขององครักษ์นะครับ องครักษ์ในวังหลวงนะฮะเป็นเล่มที่ฮ่องเต้พระราชทานให้จันเจ้า นามว่าแมวหลวงขั้นสองนะครับแมวหลวงขั้นสองตอนที่จะจบนะฮะตอนที่จันเจ้าได้เลื่อนชั้นนะครับปกติจันเจ้าเป็นขั้นสี่นะครับเลื่อนขึ้นมาเอ๊ะขั้นสองหรือขั้นสามวะ <laughs> จำไม่ได้เดี๋ยว พี่ๆเพื่อนๆน้องๆไปไล่ดูนะครับแล้วก็ผมก็จำไม่ได้ว่ามันอยู่ใน ฉบับไหนมันจะมีสามฉบับนะครับเปาวุ้นจิ้นที่นำมาทำเป็นละครนะฮะผมจำไม่ได้แต่รู้แค่ว่า นี่คือเล่มที่ฮ่องเต้นะฮะ พระราชทานให้กับจันเจ้าจะเป็นกระบี่สีแดงนะครับเป็นกระบี่ของราชองครักษ์ในวังหลวงนะครับ คือถือกระบี่เล่มนี้แล้วก็สามารถเข้านอกออกในได้เลยนะครับไม่ต้อง มีป้ายอาญาสิทธิ์ไม่ต้องมีศาลไม่ต้องมีใครอนุญาตคือฮ่องเต้มอบอำนาจให้เต็มที่นะฮะเป็นราชองครักษ์นะครับ หรือในอีกยุคหนึ่งก็จะเป็นราชองครักษ์เสื้อคลุมนะครับเสื้อคลุมแดงแต่นี่เป็นกระบี่แดงก็คือกระบี่ราชองครักษ์นะถ้าเป็นบ้านเราก็มหาดเล็กนั่นเองนะครับมหาดเล็กจะถือดาบแดงนะครับ ทหารล้อมวังกรมตำรวจนะฮะ ทหารล้อมวังกรมตำรวจพระราชฐานฝ่ายในนะครับของบ้านเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะนี่เป็นของจีนนะครับประดับ fitting สวยงามนะครับแกะลายรูปนักษัตรนะครับ สิบสองนักษัตรนะครับ ก็ ครบจำนวนปีเลยครับชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุนเฮ นะฮะ สุดยอดนะครับนี่คือเล่มเต็มนะครับฝักและด้ามทำจากไม้ ชิงชันนะครับไม้ชิงชันแก่พ่นสีแดงเมทัลลิกนะครับแล้วก็ไม่ได้ ปรับแต่งพื้นผิวนะครับให้มันเห็นเนื้อไม้ให้มันเห็นการทำสีแบบโบราณนะครับทำสีแบบโบราณ เวลาเราจับหรือสัมผัสกระบี่จะได้รู้สึกว่าเราย้อนยุคไปจับกระบี่โบราณจริงๆนะฮะ กระบี่ประดับด้วยพู่นะครับสวยงามนะฮะส่วนใบกระบี่นั้นเป็นเหล็กไฮแมงกานีสเปิดคมสองฝั่งจากโรงงานประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้เปิดคมเต็มนะฮะส่วนปลายกระบี่นั้นปลายแหลมแทงได้นะครับเหล็ก ไฮแมงกานีสมีความแข็งแรงพอๆกับเหล็ก ที สิบ เลยนะครับ แต่ไม่เท่า ที สิบ นะฮะ แต่ตัวเหล็กไฮแมงกานีสนั้นมีความยืดหยุ่นสูงมากสามารถโค้งงอได้ยิ่งกว่าเหล็ก ที สิบ นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะนำไปใช้งานหรือจะซื้อไปโชว์ก็ไม่ผิดหวังนะครับ ส่วนตัวกลางใบนั้น ก็ได้ สกรีนยิงเลเซอร์เป็นลายฉลุ จีนโบราณนะครับ เป็นลายฉลุของจีนโบราณนะครับ มาฟังเรื่องราคากัน ราคาพิเศษเลยนะครับ ปกติเล่มนี้ทางร้านเปิดขายอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมจัดส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่วันนี้เอาราคาพิเศษไปเลยนะครับ ลดเหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บวกค่าจัดส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทั่วประเทศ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 เลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าท่านจะได้ส่วนลดทันที สองพัน บาทนะครับ เมื่อสั่งซื้อกระบี่ราชองครักษ์จั่นเจาแห่งวังหลวงวันนี้นี้นี้เท่านั้น